ฟินเออเออกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้กัน เป็นด่านทะเลเป็นด่านเก่าตั้งนานแล้วนะ ซึ่งมีอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาต้องเรียกว่าอะไร แต่ที่รู้ต้องถ้าทำ quest ถึง100เนี่ย เราจะได้ unit ฟรีหนึ่งตัว มาเล่นกันเลยนะ นี่คือเซตเหมือนเดิมเลยนะ ไปกันเลย ซึ่งเราจะเอาง่ายนะ เพราะว่าถ้ายากเราจะไม่ผ่าน เราก็กระโดดหาคนช่วยด้วยนะ ซึ่งผมไปเปลี่ยนสีผมตัวละครมา มันก็เลยจะเป็นสีน้ำเงินแทนสีเหลืองในวันนั้น ผมไปเปลี่ยนอะ มาเราไปเราลุยกันแล้ว มา โอเค มาแล้ว ไปกันเลย เหมือนเดิมนะ วาง unit ฟาร์มเงินอ๋อใช่ มีการอัปเดตอะไรสักอย่างเข้ามา ซึ่งมันทำให้การวางเนี่ย ง่ายขึ้น แล้วมันก็ยากนะ <coughs> เฮ้ยเหมือนเดิมนะ กด auto click เลย มันอยู่ในด่านง่าย น่าจะไหว เพื่อนๆมาก็วางตัวเกลือเค็มๆ เพื่อนวางกลัว เอ้ย เพื่อนวางกลัววะ เพื่อนวางเกลือ ผมวางเทพก็แล้วกัน slow AOE แถมยังทำ damage หนักอีกโอเคละ ทีนี้นะเพราะว่าตัดไปตอนที่มีเงินเยอะเลยก็แล้วกัน ก็มาถึง wave ที่7แล้วนะ ซึ่งผมก็อัปเกรดเจ้า TV Man อะไรสักอย่างเนี่ย ให้เป็นเลเวล2แล้วก็มาอัปเกรด unit ฟาร์มเงินกัน ถ้า Toilet Tower Defense เนี่ย unit ฟาร์มเงินที่ดีที่สุดก็คือที่ Santa TV Man ใช่ไหม แต่ถ้าสำหรับ TV Defense ก็คือแมวกล้วย แมวร้องไห้ ตัวนี้นะ ที่ดีที่สุดใน TV Defense <coughs> เสลดติดคอ มาอัปเกรด unit ฟาร์มเงินกันต่อ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะมัน 30 wave หรือ 40 เอ้ยหรือ 20 นะ งั้นเดี๋ยวตัดไปเลยนะ เอาละมาอยู่กันใน wave ที่ 15 แล้วนะ ซึ่งผมก็วาง unit ฟาร์มเงินครบ อัปเกรดครบ แถมก็วางตัว buff แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมก็อัปเกรดเต็มแล้วนะเลเวล3อัปเกรดตัว buff กัน แล้วก็วางเจ้า Clockman ตัวนี้ ซึ่งตัวใหญ่มาก อัปเกรดขั้นแรก 4,000อัปเกรดขั้นที่ 2 6,000 ไม่มีเงิน แล้วเราก็จะมาวางเจ้า Titan Clock TV เราจะวางไว้สักนี่ตรงนี้ ตัวนี้สุ่มได้ ส่วนตัวนี้ก็นั่นแหละ Trading Plaza แลกกับตัวโหด แต่ถ้าถือว่ากับตัวโหดที่ผมแลกไปกับตัวนี้ ตัวนี้โหดกว่านะ เอาละ มาอัปเกรด Titan Clock กันต่อ เราต้องอัปเกรดถึงขั้น 3 ก่อนนะ ถึงจะมี skill หยุดเวลาให้กด ตอนนี้ก็เหลือ น่าจะ 30 wave นั่นแหละ หรือไม่ก็ 20 แต่ผมว่าน่าจะ 30 ซึ่งก็ไปใน wave ที่ 15 25 เลยก็แล้วกันบ๊ายบายเอ้า ผมก็นึกว่ามี 30 wave สุดท้าย มันมี 20 wave นะคนดู แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้เห็นบอสด้วยซ้ำเมื่อกี้ สงสัยน่าจะถูกไอ้เจ้าตัว summon ฆ่าตาย มา ซึ่งเราก็ทำภารกิจแรกเสร็จสิ้นแล้ว ด่านต่อไปที่เราจะไปลงนั่นก็คือ แต่เอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันไม่ค่อยมีเวลาทำนะ เพราะว่าเราต้องไปทำคลิป SCP อีกเกมใหม่ของเหมียวเดฟออกแล้วนะ ซึ่งก็ bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์